ขอกลับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มาที่วัดโนนจำปานะครับผมวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเจอเจ้จินดานะครับเจ้จินดาจะมีแนวทางมาฝาก FC นะครับผมเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับได้โทรมาหาเจ้จินดา บอกว่ามีแนวทางมาฝาก FC นะครับแต่ไม่อาจจะเปิดเผยนามได้นะครับผมเพราะว่างวดก่อน ผู้ใหญ่ใจดีก็บอกเจ้จินดามานะครับให้มาบอก FC นะครับแต่แอดมินก็ไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับผมปรากฏว่าเข้านะครับ มารอบนี้ทางช่องก็ไม่ นิ่งนอนใจก็ได้รีบมาครับมารับชมรับฟังแนวทางของเจ้จินดานะครับผมเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ
เจ้าจดเอา
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เจ้จินดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะเนาะสวัสดีเนาะค่ะเนาะ FC ทั่วโลกนะคะเนาะสวัสดีแล้วค่ะเด้อมื้อนี้ก็สิมา ปล่อยแนวทางที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาเนาะค่ะเนาะ
เป็นตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีแม่นบ่
แม่นเป็นตัวเลขผู้ใหญ่ใจดีคืองวดบางแล้วนี่เพิ่นก็ฝากมาว่า มี81กับ61เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็สิได้มา ให้ใหม่ เพราะว่าเพิ่นบอกมาแล้วเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะ
ตั้งข้อหมอยพุ่น
เอานะ
ตรงๆเลยเนาะเจ๊จินดาเนาะงวดบาง
เอาตรงๆแล้วค่ะเน้นๆ
ขอ
พานกับ
ค่ะ
เวลาจาก 10 นาทีเนี่ยเพิ่นเป็นไปจังมาจังใดครับสำหรับแนวทางตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีนี่
61 เนาะจ้ะ
อันเก่าไหม
ตั้งนับขึ้นไปหลายๆงวดนี่
นับขึ้นไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้ยเป็นหยังคือบ่ฮู้จักกันเนาะค่ะเนาะเพิ่นถือมาอยู่
ครับ ครับ
20กว่างวดแล้วค่ะบ่เคยพลาดจักงวดเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยปานนั้นติเจ้จินดา
แม่นค่ะ
เอาเจ้าไปอยู่ไสแต่กี้
จังว่าเฒ่าแล้วจังมาพ้อกันจัง <laughs>
ก็สร้างขึ้นเนาะเจ้า
นั่นแล้วนั่นนะคะ
ขี่รถสวนกันอยู่เกือบซุมื้อแหม
ขี่รถสวนกันอยู่เกือบซุมื้อเฒ่าแล้วจังมาพ้อกันในมามื้อนี้ก็เพิ่นได้แจ้งมาอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นว่า
เพิ่นว่าน่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้พลาดเพิ่นว่าจังซั่น
เพิ่นเป็นพระหรือเป็นโยมธรรมดาเฮา
บ่มี
อันได้ยินแต่เสียงในสายค่ะ
ครับ
บ่รู้คือกัน
โอ้บ่ทันเห็นตัวเพิ่นจักเที่ยแม่น
บ่รู้คือกัน
บ่เห็น
บ่
อืม
ได้ยินแต่เสียงในสายนะคะ
ครับ ซึ่งจะอยู่ไกลกับมันทางไทเฮาอยู่แม่นบ่เพิ่น
อยู่ไกลค่ะนี่ก็บ่รู้ว่าบ้านเพิ่นอยู่ไสดอกรู้แต่ว่าเสียงโทรศัพท์ซื่อ
อยู่ไกล ครับ
เพิ่นโทรมาบอกแม่นบ่จ้ะ
อืม
จ้าเพิ่นโทรมาบอกค่ะ
จังใดเขาได้หูจักมักคุ้นกันกับเพิ่นนะครับทางโทรศัพท์
เพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเสียงปากเสียงเว้ามักเสียงหัวเสียงหยังเพิ่นว่า
ครับ
อืม
บุคลิกบ่ดีแต่ว่าทางในมันดีเพิ่น <laughs> มันบ่เน่าจักดีเพิ่นว่า
ครับ โอ้ ครับ โอ้ ครับ
แม่น เพิ่นน่ะ
เพิ่นก็เลยให้แนวทางเจจินดา
เพิ่นก็เลยให้แนวทางมา
หลายๆงวด
หลายๆงวดที่ผ่านมาเพิ่นมันก็ไปอยู่ทางไหนเด้เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
ถ้าแม่นรู้จักเจ้จินดากับเพิ่นน่ะรวยแล้ว เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกผู้อื่นซื้อแล้ว
มันถูก
มันถูก แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งใดน้อก่อน แนวเพิ่นสิได้เงินเพิ่น <laughs>
คันบอกเจ้าของมันบ่ถูกสมบ่เจ้จินดาหรือจังได
บอก ฮะ
คันเพิ่นบอกเจ้าของน่ะมันบ่ถูกสมบ่หรือจังได
แม่น เพิ่นบอกคง ถ้าเพิ่นบอกแล้วเพิ่นซื้อเองเพิ่นสิบ่ถือ
เพิ่นบ่ถูกความหมายเป็นซั่นเนาะ
จ้ะ ความหมายเพิ่นเลยสิมาให้แนวทางไว้อะค่ะ
ให้แนวทาง
จ้ะ
ให้พี่ให้น้องซื้อแล้วพี่น้อง้ก็สิ
ให พี่ให้น้องซื้อ
มันจังโชคจังหมานติ
ค่ะ จังโศกจังหมานจังสิได้รวยรวยรวยนำกันเพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้จินดาให้อันให้เลขงวดที่ก่อนมาน่ะเป็นวันที่เท่าใดเจ้
จ้ะ
ก่อนหวยออกจากมือนับได้บ่
บ่ได้จื้อค่ะ
จื่อบ่ได้เนาะ
จื้อบ่ได้
จื่อบ่ได้แม่นบ่
ค่ะ
ในเมื่ออั่น
ไปร้านทำปูนาค
ไปร้านทำปูนาคค่ะเออๆปล่อยบ่ลองเบิ่งก่อนนะหั่นนะ
ครับนั่นล่ะ
ค่ะ
มันมีเลขจักโตก็เมื่อนั้นที่เฮาเปาะเว้ากัน
มันมีเลขสามหาง
เลขสามหางติจำได้บ่เจ้จินดาจำได้บ่ที่เฮาปล่อยไปงวดที่
จ้ะ มันสิมี 61ค่ะ
81 61
จ้ะ
แล้วก็หยัง
80
81 61แล้วก็80บ่
ค่ะจำได้
ครับ
แล้วก็62 63นี่ล่ะค่ะ
เออแม่นจ้ะ
อืม
หกหลักหกสิมี 61 62 63
บาดนี้ผมจำได้ว่าเจ้จินดาว่าเพิ่นฝากมาว่าเลขคันบ่ติดหนึ่งบ่ได้เงิน
แม่น
จำได้บ่
จำได้
ผมก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อ่านเฮฮาอันเฮฮาก็บอกว่าห้วยมันบ่ได้ยากเด้ก็มี61กับ81เท่านั้นแหละเจ้จินดาจัดง่ายๆเพิ่นก็ว่าจั่งซี้ค่ะ
แม่นครับผมก็ได้เว้าอีหลี
มันก็เข้า61ของเพิ่นน่ะ
อันนี้คือเท่าความให้พี่น้อง FC ได้
แม่น
นึกจากมื้อนี้ขึ้นไปฮอดมื้อนั้นนะครับ
นึกภาพเบิ่ง
จ้ะ
นึกภาพเบิ่งว่า
ครับ
นึกภาพย้อนหลังไปว่ามื้อนั้นเว้าเจ้จินดาเว้าว่าจังไดเนาะ
ครับ เพราะว่าบางคนบางท่านเพราะว่าก็เห็นเจ้จินดามาโดนแล้ว บางท่านก็ว่าบ่ถูกบางท่านก็ว่าเคยถูกอยู่เมื่อกี้ก็ทักมาเจ้จินดาสิให้บ่มื้อนี้
ให้ค่ะ
ผมก็เลยเว้าว่าบางที่เจ้จินดาอาจจะอยู่นี่บางที่เจ้จินดาอาจจะไปให้อยู่บ้านให้ห้า
จ้ะ
มื้อนี้เดี๋ยวนี้เจ้จินดาก็ตกลงปลงใจแล้ว เลยสิให้อยู่นี่
เพิ่นอนุญาต
ครับผู้อนุญาต
บ่น่ะ
ค่ะ
แล้วนะครับ
แล้วแต่เลยค่ะ
ผู้อนุญาตเว้า
ผู้อนุญาต
ผู้อนุญาตเว้าได้
ได้ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสถานที่ของเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็เลยเพิ่นก็บอกว่าเอาตามสบายเลยค่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันน่ะ
มีตัวใดแหน่